สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับช่องเซียนหลิมไปกันต่อ หลังจากเมื่อวานนำเสนอไป ในจุด เด่นล่างนะท่านผู้ชม ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีห้าตัวนี้ มีเฮแน่นอนต้องติดไว้ สำหรับคลิปนี้ผมจะนำเสนอชุดโครงสร้างที่เคยนำเสนอนะท่านผู้ชมประกอบการตัดสินใจนะเพื่อเทียบเบิ่ง ว่าที่จุดที่ท่านผู้ชมเล็งไว้อะมันมีในตารางนี้บ่ ถ้ามันมีก็ เพื่อความมั่นใจเจ้าของ มาไล่ดูเนาะท่านผู้ชม เนื่องจาก ผมได้หยุดทำการแสดงไป น่าจะเป็นรอบ วันที่สิบหกเดือนสิบหกแปด จุดที่นำเสนอทำการแสดง ไปหยุดยุติลง ในรอบนี้ รอบวันที่ ผลของวันที่หนึ่งเดือนสิบหกแปด หนึ่งเดือนสิบหกแปด ผลรางวัลออก เก้าเจ็ดแปดกับเบิ้ลเจ็ดเจ็ดท่านผู้ชม เห็นได้ว่าเขาอยู่ที่แปดเจ็ดเจ็ดแปด เลขจะมาในชุดนี้ ในจุดที่ผมนำเสนอมันจะ ก็สามารถถูกได้เมื่อเบิ้ลแล้วก็เป็นจุด จุดตัวแทน ในตารางนี่จะบ่บ่ได้ จับ เป็นที่รู้กันเนาะท่านผู้ชมเนาะ อย่างในรอบนี้ ผมจะนำสองตัวล่างบวกกัน สามบวกหนึ่งได้สี่ จุดตารางเดี๋ยวมาอยู่ที่ เป็นจุดนี้ นี่คือย้อนกลับไปนะท่านผู้ชมนะ ผลรางวัลออก สี่หก สี่หกมีไหม เนาะ มาในจุดนี้ ห้าแปดมีไหม มาในจุดนี้ มีทั้งบนทั้งล่าง เอ่อเปอร์เซ็นต์ ถ้าส่วนมากถ้าเป็น คาร์โบเบิลกับ ชุดตัวแทนเนี่ยเปอร์เซ็นต์จะเข้าทั้งบนทั้งล่าง เยอะพอสมควรท่านผู้ชม นี่คือ ย้อนอดีตให้ดู เอามาดูไล่ไปเรื่อยๆในรอบนี้ เป็นรอบที่ของวันที่สิบแล้วเนาะ วัน ออกของเดือนสิบวันที่หนึ่งวันที่สิบหกงวดล่าสุด ผลรางวัล สิบหกเดือนสิบหวยออกหกเก้าหกกับชุดตัวแทน นั่นหมายความว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือจะมาถูกแค่บน อย่างเดียว คือเก้าหกที่ผมวงกลมไว้ หลังจากนั้น ในชุดโครงสร้างของกระผม รอบวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดหวยออกแปดเจ็ด แปดเจ็ดแปดบวกเจ็ดแต้มห้ามาดูแต้มห้าที่ท่านผู้ชม แต้มห้า ผิดจุดขออภัย เราต้องไล่จากหกหนึ่ง หกหนึ่งแต้มเจ็ด มาดูแต้มเจ็ดท่านผู้ชม ในชุดนี้นะ เพื่อมาดูผลวันที่หนึ่งเดือนสิบหนึ่ง แต้มเจ็ด วันที่หนึ่งเดือนสิบหนึ่งหวยออก เป็นเฉพาะสองตัวนะครับเก้าแปดกับแปดเจ็ด มาดู เจ็ดแปดมาล่าง แปดเก้ามาบน นั่นหมายความว่าถ้าออกไม่เบิ้ลไม่ตัวแทนมีติดมาสองเลขนั่นเองต้องนำไปเทียบเอา เนื่องจากตัวเลขมันเยอะ อ่ะไล่มาอีกนิดเดี๋ยวคิดว่าแม่น แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้ามาดูชุดโครงสร้าง ที่ได้ห้ากันบ้างท่านผู้ชมดู โครงสร้างที่ได้ห้ารอบถัดมาออกสี่ห้ากับสามเจ็ด อ่ะมาดูสิจ๊ะใช่หรือเปล่า ห้าสี่สี่ห้า บน เอ๊ะสามเจ็ดมีหรือเปล่าเห็นไหมท่านผู้ชม ข้างบนข้างล่าง ผมจะไม่วงกลมนะท่านผู้ชมนะ นี่คืออดีตที่ผ่านมาที่ผมไม่ได้ลงแต่ว่าเป็นโครงสร้างชุดเดิม เอาไปกันต่อ ในรอบนี้ ไม่ออกสองสอง อ่ะผิดจุดอย่าข้าม มาออกสามเจ็ดก่อน สามเจ็ดแต้มศูนย์แต้มศูนย์ มาดูรอบนี้มาออกห้าสองกับสองสองเบิ้ลเนี่ยตัดทิ้งไปเลยครับ มาดูว่าชุดห้าสองเรามีหรือเปล่า แต้มศูนย์นะ ชุดห้าสองอยู่ตรงนี้ ที่เข้าบน เบิ้ลสองสอง ไม่ผ่านเข้าชุดเดียว อ้าว มากันที่ชุด สองสอง มาดูผลในรอบ วันที่สิบหกเดือนสิบสอง สองสองสองบวกสองเป็นสี่แต้มสี่อยู่ไหนจ้ะโครงสร้างของกระผมน่าจะเป็นชุดนี้ ผลรางวัลที่ออกคือเก้าห้ากับสองห้าสอง ออกตัวเก่าข้างล่างห้าสอง เอามาไล่ดูนี่คือเก้าห้า ไปบน มาดูห้าสองมีหรือเปล่าสองห้า <coughs> ขออภัยท่านผู้ชม สองห้าห้าสองเนี่ยเข้าทั้งบนทั้งล่าง อย่างที่บอกท่านผู้ชม ถ้าบอบ ถ้าไม่เบิ้ลไม่ตัวแทนจะมาสองเด้งอ่ะ ไปกันต่อ ครับผม ห้าสองแต้มอะไรแต้มเจ็ดแต้มเจ็ดมาดูท่านผู้ชม รอบที่ผ่านมานี่เอง เอาออกจุดตัวแทน คือไปแล้วหนึ่ง มาดูศูนย์หกมีหรือเปล่า ศูนย์หกบน มาดูรอบนี้รอบนี้ขออยากให้เบิ้ลและตัวแทนก็เป็นพอย่อมมีสิทธิ์ได้สองเด้ง นั่นก็คือ ข้างล่างออกหนึ่งหก เนาะหนึ่งหก แต้มเจ็ดชุดเดิม ผมตีเอ่อผมจะตีกรอบไปเป็นชุดเป็นชุดไผชุดมันคุณผู้ชม ถ้าลงรายละเอียดลงไปก็ มันจะเป็นชุดเดิมอ่ะ ท่านผู้ชมสังเกต เอาตอนนี้ให้จบก่อนเนาะ นี่คือรอบปัจจุบันนะครับท่านผู้ชม มันจะซ้ำกับรอบที่ผ่านมาของวันที่สองเดือนหนึ่งหกเก้า ในรอบนี้ เข้าอยู่ที่ข้างบนศูนย์หก ถ้า เขามาในกลุ่มเดียวมาในตำแหน่งสี่หก สี่หกนี่หมายถึงว่าเดินหน้าไป หลักสิบเดินหน้าไปอีกหก ตัวนี้ ถอยหลังไปอีกสี่ สี่หก มันก็จะมาศูนย์หกครับ ตรงข้ามก็เป็นหาหนึ่ง ย่อม เนี่ย ในชุดเดียวกันเนี่ย ซึ่งในรอบที่ อันนี้มันก็เป็นเพื่อนเพียงต้นปีเนาะท่านผู้ชมเนาะ ยังจับทิศทางมาไหนแต่ว่าในรอบที่ผ่านมาเนี่ยอย่างสมมุติเนี่ย หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่ห้า เนี่ยมองสี่ห้า แล้วก็มามาขามอีกงวดหนึ่ง ก็มาออกเก้าห้ามันจะออก วนอยู่ในจุดเดียวกัน ในปีนี้ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะท่านผู้ชมนะ นี่คือจุดโครงสร้างในรอบปัจจุบัน ท่านผู้ชมมักชอบตัวไหน หรือว่าเล็งตัวไหน แคปชุดนี้ไปดู หรือไปเทียบกับอาจารย์ท่านอื่น ว่ามีไหม ตรงในนี้ไหม เข้าที่เฮ็ดมาท่านผู้ชม แต่ยังเข้าตลอดอ่ะ ถ้าบ่มาเบิ่นและกะมาชุดตัวแทน มีขีดได้สอง ตัวเลขอาจจะมากหน่อยนะครับท่านผู้ชมนำไปเทียบไปจับไป วิเคราะห์เบื้อง ชอบชุดไหน ก็เลือกชุดนั้น ถ้าไม่ชอบก็ไม่ว่ากันไม่ว่ากันเสนอนำ เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ เอาเวลาเบิดเบิดเวลาเอาไว้พอกันใหม่รอบหน้าสำหรับรอบนี้ สวัสดีครับผม